ครับ
เอาทีนี้ไปกันแค่ภูเก็ตมั่งค่ะเมื่อที่เราทราบว่าภูเก็ตเนี่ยได้เกิดเหตุน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในพี่เบาเกลียงตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปแจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านพร้อมทางไปดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเป็นพิเศษค่ะให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะก็ได้เดินลุยน้ำกันเลยนะนำกลองยาสามัญประจำบ้านนี่แหละค่ะไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่บริเวณซ้ำกองซอยหนึ่งตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะคือบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถออกจากบ้านได้เพราะว่ามันยังมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางทีเราเห็นใช่ไหมคือบางคนค่ะเป็นผู้ป่วยที่เขามีแผลแต่ว่าออกจากบ้านไปล้างแผลไม่ได้ค่ะถ้าจะออกจากบ้านไปล้างแผลก็ต้องนั่งเรือไปแต่ว่ามันก็ลำบากนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะกลัวว่าออกไปแล้วเดี๋ยวแผลมันอีโดนน้ำติดเชื้อติดไร้ไปแล้วทำให้ไม่ได้ล้างแผลมาแล้วสามวันค่ะก็แรกแต่วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็เข้าไปดูแลให้ถึงบ้านไปล้างแผลให้ถึงบ้านเลยก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันแม้ยามลำบากค่ะ
อืม อืม ครับ นายสมบัติสิงคาละนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองภูเก็ตแกกบอแม้ว่าพื้นที่รับน้ำจะลดลงแล้วแต่ว่ามีบางพื้นที่น้ำยังท่วมขังอยู่เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่นำกล่องยาสามัญประจำบ้านมอบให้ถึงบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับซึ่งจากการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็ได้มีการประเมินสถานการณ์นะผู้ป่วยรายใดมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายจะได้ประสานเจ้าหน้าที่มารับไปพักนะครับยังโรงพยาบาลรพสตหรือว่าสถานที่ที่มีความเหมาะสมต่อไปด้วยนะครับนะอ่ะก็ช่วยเหลือลงพื้นที่กัน
อืม